สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ หน้างานเดิมครับ มาเก็บงานครับพอดี ระดับตรงทางขึ้นที่เราจะจบงานนะครับ เอ่อ ไม่ผ่านครับไม่ได้ระดับ ก็เลยต้อง ย้าย มาเก็บงานให้เรียบร้อยครับ ธรรมดาครับ เราทำงานครั้งแรก อาจจะมี ประสบการณ์ได้ประสบการณ์ ไม่เป็นไร ถือว่า งานนี้ก็ประสบการณ์ครั้งแรกครับที่เราทำครับ เก็บงานไม่เยอะครับ ไป ลุย โอ้ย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 ระวังชนกันเด้อจาน <laughs> เดี๋ยวได้เอาดินออกอีกครับ เพราะว่า ต้องเอาดินออกอีกประมาณ เจ็ดสิบเซนครับ ช่วงสุดท้ายที่เรามาเก็บนั่นแหละครับตรงนั้นแหละ ระดับมันยังสูงไปหน่อย เอา นี่ให้อาจารย์ออดทำทางก่อน เกียร์ทางไว้ครับ เป็นทางรถดำวิ่งตรงนี้ โอ้งานเรา อุตส่าห์ว่า เสร็จเรียบร้อยเอาหัวหมูมาไหว้เรียบร้อยครับทีนี้ ช่าง มาเช็คดูระดับก็ ไม่ได้ครับต้องให้มาแก้หน่อย มันมันน่าเกลียดเกินไปครับ ถือว่าได้เป็นบทเรียนเลยงานครั้งนี้ งานต่อไปเราต้อง ให้เรียบร้อยก่อน ต้องให้ช่างมาดู ทุกช่างก่อน ก่อนจะย้ายรถออก ก็พอดีแหละ เราได้ย้ายรถออกไปเช็ครถด้วยครับ โซออสพัฒนา ได้ไปเช็คเปลี่ยนซีลกระบอก หนึ่งสองสองกระบอกแล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบ แล้วก็เปลี่ยนสายไฮดรอลิกครับ ที่รั่ว ส่วนโซออสพัฒนาสองก็ย้ายไป ตักดินครับนู่น ของเสียศูนย์ ย้ายไปทำงานได้อยู่ประมาณสองร้อยเที่ยว เมื่อวานฝนตกหนักครับ นี่ น้ำขังเลย อาจารย์ออสบอกว่าตกแรงมากเลย ผมก็ไม่ได้อยู่หน้างานด้วยเมื่อวาน ตรงนี้เป็นทางที่ทำใหม่ครับตัดตรงไปข้างหน้านี่แต่ว่าวิ่งไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นจานออสขุดมาปูปูเฉยๆครับไม่ไม่แน่นครับไม่แน่นพอ ก็เลยจะต้องวิ่งลงมาทางส่วนตรงนี้เหมือนเดิมครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่หน้างานกันเลย ช่าง มายิงระดับให้แล้วครับ เอา จานออดทำทางลงครับ ส่วนจานก๊อบก็ กวาดอยู่ฝั่งนู้น นี่ครับส่วนที่มันไม่ได้อยู่ช่วงเนี้ย บริเวณนี้แหละ ไปนู่น นั่นจะนู่นมานี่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  มานี่ครับมานี่ แล้วก็ไปนี่ ไปหาสะพานนู่นแหละ มันสูงไปครับ มาดูครับไม่มีควันเลยครับเห็นไหม เสียงเทอร์โบดังหวานดีมาก โอ้ ฟีดฟีดเลย แจ๋วมากเลยครับ ป๊าดทางคือชันแต่อาจารย์ออด ชันมากเลย เออนั่นแหละ บางคนก็ คิดว่างานของผมเนี่ย จบไปด้วยดีนะครับ แต่ว่า มันก็ต้องมีมาแก้ครับ อีกงานหนึ่งก็ต้องมาแก้เหมือนกัน ของอีกเจ้าหนึ่งที่ว่า ซูมิโตโมมาลงงานอ่ะ งานนั้นก็ต้องมาแก้ครับ ไม่ใช่ว่าเรามาแก้แค่ทีมเดียว วันนี้ก็จะเอาให้จบเลยครับวันนี้เอาให้เสร็จวันนี้ไปเลย ถ้าเมื่อวานฝนไม่ตกผมว่าวันนี้เสร็จนะ จบแน่นอน จานออสกวาดออกเลยเด้อนะ กวาดออกเลยนั่นนะ นี่เสียงเทอร์โบไหมหวานแท้ ฟีดฟีดเลยไหม นั่นน่ะ เฮ้ย มันจะวิ่งขึ้นได้ไหมนี่ เดี๋ยวรอชมกันเลยครับ ช็อตเด็ดแน่นอน <laughs> ใส่เยอะไม่ได้ครับงานนี้ เบรกไม่ได้แน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับ กล้องชัดดีไหมเสียงโอเคไหมครับ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด ครับ ผมได้เปิดเข้าไปดูคลิปตัวเองแล้วโอ้โหเสียงดีมากครับเสียงชัดดีครับ เสียงไม่ก้องนะทีนี้ แจ๋ว จอจานยอยักษ์จุย <laughs> เอา จานออด ดูอาจารย์ออดทำ ทำไมไม่บอกให้ผมซื้อหัวอัดจระบีมาให้น่ะนะ แล้วเอาไม้ไปยัดไว้ทำไมแบบนั้นน่ะ ฮะ ไม้อะไรออดน่ะ ฮะ ไม้อะไร ไม่มีบ่ โอ้ หัวอัดจระบีไม่มีเอาไม้ยัดแทนเลยนะนะ เห็นไหมนั่นนะ เดี๋ยวลงไปบอกงานไว้ก่อน ระวังไปโดนไอ้ลุมขี้ต้มตัวเองเด้อ <laughs> เออ ที่เทเทนี่อะไรนี่นี่ลุมขี้ต้มนี่ ถ้าเก็บไอ้บูมบูมราวได้มันก็สวยเลยรถเนี่ยเนาะ เออนั่นแหละเอื้อมมาสุดเลย เละ นอกตัวเมียมหนึ่งโรเจียได้รุ่นนี้ มากที
เดี๋ยวเดียว
ขึ้นตราดอาหารสับปรำเลยไอ้ที่ซ้อมหน้าจอ
ทำสูง ตรงไหนยิงการเลย
อืม วินตามไปดูแล้วคันนั้น
สูง
เออยืดแขนก็ไม่มีควันนี่
มันได้อะไรกินข้าวดิ
ฮะ
มัน
ติ้งไอ้ต้มยำบอย
เป็นนาเลงเป็นตาทำเนาะ
เนาะ
ทำเงินก็ทำไป
ฝนพอเหลือได้ก็ทำไป มาดู เอ๊ะตัวนั้นสีอดใช้สีสีศูนย์บ่
ไม่
พ่นอ่ะ
สีนกแก้ว
ฮะ
สีนกแก้ว
นกแก้ว อ๋อ
เรื่องดีตัว
เนาะ
มันไม่ขึ้นอัพมันกี่ปีกี่ปีก็อยู่ประมาณนี้เลย
มันไม่เหมือนสีศูนย์เนาะ
อืมสีศูนย์มันออกมาอย่างนี้
อืม
นี่ก็ มันสีผสมมากคันนี้นะ
ฮะ
อันนี้น่าจะสีผสม ไม่ใช่สีนกแก้ว
เสียงวีดดีมากเลยครับ ดู คันนู้นซีเรียนสูงนี่ซีเรียนต่ำ ทำงานไม่ไม่หนีกันเนาะ พอๆกันแหละ
มันดีอย่างนี้แหละทำมันเร็วนิดนึง แต่ถ้าคนขับได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละประหยัด
ฮะ
save รถ
<laughs> มันเอาเร็วเร็วได้อะนี่มันทำเร็วดิ
save รถ
มัน save รถไง เนี่ยตอนนี้มันได้ระบบคืนแล้ว แรงอัดได้แล้ว แรงอัดโครงไอเสียมันได้แล้วได้รอบ
ไปดูงานไหมไป
ไป
จะเข้าสุรินทร์ด้วยไป
ไปโอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บให้เสร็จเลยครับ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวผมไปดูที่ที่เทดินก่อนเอาดินไป ออกให้หมดก่อน เนี่ยมันจะเหลือประมาณช่วงเนี้ย ประมาณร้อยเที่ยวครับ โอเคครับเอาเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านขอบคุณสำหรับ การเข้ามารับชมครับมีอะไรก็ แบ่งปันความรู้กันไปอ่ะสวัสดีครับ